โย ยศวดี ขนทัพดาราดังแข่งขันกอล์ฟการกุศล เปิดงานแรกนำรายได้ส่วนหนึ่งช่วยน้ำท่วม โย ยศวดี หัสดีวิจิตร อดีตนางแบบสาวผู้บริหารไฟแรงบริษัทสวยยุคใหม่จำกัดหลังห่างหายจากวงการบันเทิงไปเล่นกีฬากอล์ฟจนหลงรักทำเป็นอาชีพโยประกาศจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งแรก Under Par Thailand Golf Tournament 2024 ขนทัพดารานักร้องโปรกอล์ฟชื่อดัง มาร่วมแข่งขันกับผู้ร่วมสมัครเข้างานรายได้ส่วนหนึ่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมงานดังกล่าวจัดขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ที่อัลไพน์กอล์ฟคลับจังหวัดปทุมธานี โย ยศวดี ได้เผยว่าตนหันไปเล่นกอล์ฟมา 2 ปี หลังรักกีฬาอาชีพนี้จนได้โอกาสในการทำงาน Organize Academy กอล์ฟที่มีชื่อเสียงในประเทศและมีผู้เข้าเรียนเป็นจำนวนมาก และผันตัวเองมาเป็นผู้จัดทัวร์นาเมนต์ครั้งแรก ยอมรับไม่ใช่เรื่องง่ายในการเตรียมการ เพราะต้องดูแลนักกอล์ฟกว่า 100 ชีวิต แม้จะเหนื่อยมากแต่ก็อยากทำ เพราะถือเป็นงานใหม่ที่ท้าทายและอีกเหตุผลหนึ่งคือตนได้เดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงรายเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เห็นถึงปัญหาความช่วยเหลือหลังน้ำท่วมเยอะมาก จึงตัดสินใจว่างานการกุศลกอล์ฟครั้งแรกที่ทำ ขอช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมก่อนเป็นอันดับแรกงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ที่ช่วยผลักดันให้ฝันของโยเป็นจริง ขอขอบคุณน้ำดื่มสิงห์ สิงห์ เลมอนโซดา เซียงเพียงอิ้ว เปปเปอร์มินต์ฟิลและสนามกอล์ฟไพแอปเปิลวัลเล่กอล์ฟคันดีหัวหินที่มาเข้าร่วมสนับสนุนการแข่งขันกอล์ฟ Under Par Thailand ในครั้งนี้เป็นกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ แนวปาร์ตี้โฮสนุกสนานไปกับเสียงดนตรีระหว่างการเล่นและชมมินิคอนเสิร์ต ศิลปินส้มมารีในช่วงหัวค่ำเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 9 นาฬิกาเริ่มแข่งขัน 12.00 ถึง 17.00 น. มอบรางวัลและ After Party เวลา 18.00 ถึง 22.00 น. เป็นทัวร์นาเมนต์แรกของโยที่อยากให้ทุกคนได้จดจำงานของเรางานครั้งนี้ของโยได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆดารานักร้องโปรกอล์ฟชื่อดังที่ยินดีมาร่วมสนุกสนานในงานการกุศลครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กเขมมนิดบอลพระราดอน โจอี้บอย ทอยปฐมพงศ์กระแตสุภักษร พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ หนุ่มคงกระพัน ลูกหมีรัศมี โปรนินนิมิตา โปรออมสสิการ คุณเมดุษณี คุณงามพัทริน คุณแหนมรณเดช และอื่นๆ เปิดรับสมัครจำนวนจำกัดสมัครได้ที่หรือ Line @underparthailand รับสมัครตั้งแต่วันนี้-31 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ไฮไลท์สุดพิเศษสำหรับผู้เข้าสมัครแข่งขัน ทุกท่านมีโอกาสลุ้นรางวัลมากมาย พร้อม lucky draw สุดพิเศษ 2 รางวัลได้ไปตีกอล์ฟที่ต่างประเทศ พร้อมตั๋วเครื่องบินบวกที่พักบวกกรีนฟรี ที่สำคัญรายได้ส่วนหนึ่งจากการขาย ticket 1ใบมอบเงินบริจาค 500 บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกีฬากอล์ฟสำหรับโยนั้นคือการสร้างวินัย มอบประสบการณ์และมิตรภาพที่ดีมากมายจากกีฬาประเภทนี้ จึงทำให้เกิดเป็นอาชีพใหม่ของโยในวันนี้การเป็นผู้จัดแข่งขันกอล์ฟมืออาชีพ และเป้าหมายต่อไปในปีหน้าโยได้2สนามใหญ่เปิดปีโรบินฮูดและสยามคันทรีคลับ โอคอสมาปิดสนามเพราะจะมี 4 สนามทั้งหมดในปี 2025 สำหรับใครที่อยากติดตามข้อมูลงานสามารถติดตามได้ที่ IG โยโยซาวาดีของโยเองค่ะ